ก็ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มครึ่ง แล้ว เติ้ลอยากจะไปตีมังกรมากๆกว่านี้ เพราะว่าเติ้ลอยากจบโปรเจกต์สุดๆ เติ้ลรีบค่ะ เติ้ลร้อนมาหนึ่งเติ้ลเปิดแอร์ก่อน มา โอ้โห คิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะ คิดถึงมาก คิดถึงอยากเล่นเกมไอ้เข้าไปอยู่ภูเก็ตตั้งนาน ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากเก็บขี้แมว เก็บกระบะทรายแมว กวาดขยะถูห้อง แล้วก็กินข้าว วันก่อนที่เติ้ลจะมาไลฟ์สดเติ้ลก็ไปฟาร์มของมาได้ประมาณนึงเลยระหว่างที่เติ้ลอยู่บ้าน แต่ว่าเติ้ลไม่สามารถที่จะมาไลฟ์สดได้เนาะเพราะว่าเติ้ลแบบไม่มีห้องส่วนตัวไงอยู่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเติ้ลมาอยู่ที่หอก็ได้อยู่คนเดียวไม่มี roommate ไม่มีอะไรเนาะก็ได้เล่นเกมสบายๆเป็นไงเลี้ยงหมาเยอะจังโอ้แน่นอนค่ะนี่หมานี่มันคือกองทัพแห่งหมานั่นเอง โดยมีหัวหน้าเป็นฮัสกี้ซึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะรีบเลยแล้วกันนะคะทุกคน เราเตรียมถังน้ำแล้วก็เดี๋ยวเติ้ลจะไปตักน้ำมาก่อน เติ้ลเริ่มเลยนะวันนี้เติ้ลวางน้ำก่อนเนาะแล้วก็พูดเลยมาเพื่อจะไปตีมังกรวันนี้เป็นการปิดจุดจบของโปรเจกต์นี้โปรดติดตามชมตอนนี้เลย แล้วก็เติ้ลจะมาเล่าให้ฟังว่าเติ้ลไปแลกทำธุรกิจกับ NPC อย่างหนักหน่วงมากๆทำแบบหนักจริงๆเติ้ลโคตรจะรวยตอนนี้เติ้ลอยากมีม้านะแต่ว่าม้าของเติ้ลแบบโคตร โคตรนี่มันม้าหรือว่าเต่าขอร้องนะ โอเคงั้นเดี๋ยว ให้หมาเราชื่อ โอ้โหหมาชื่อโคตรเท่เลย โอเคเดี๋ยวเติ้ลจะนั่งเรือไปก่อนเอาเว้ย อุ้ยแล้วหมาเติ้ลน่ะแล้วหมาเติ้ลจะอยู่ไง โอเค ทางนี้ค่ะ ไม่มีม้าไม่มีหมาไปตัวคนเดียวโอ้โห อุ๊ยทางนี้แสดงว่าใต้นี้เหรอเติ้ลขอใช้ที่ขุดธรรมดาในการขุดก่อน เฮ้ย นี่ไงนี่ไงเจอแล้วทุกคนมันกว้างมากเลยนะ เฮ้ยรีบเลยปึ๊บ อุ้ยตกใจหมดเลยอุ้ยเต็มไปหมดเลย อะไรกันเนี่ย อุ้ยอย่า มันเยอะมาก อุ้ยอีผีเด็กอีผีกุมารนี่ เฮ้ยของจริงเจอแล้ว เราจะเริ่มกันเลยไหม ตื่นเต้น ว้าใครเนี่ย โหใครมันทำนี่ อยู่ใครตีอ่ะ โอ้อีตัวอะไรเนี่ย ต้องการ Ender Pearl สุดๆเฮ้ย โคตรเซ็งเลยเมื่อกี้คือแบบมาถึงหน้าประตูแล้วแต่แบบมี Ender Pearl ไม่พอ อุ้ย ว้าว monster โอ้โหนี่มัน โอ้ พวกนี้อีกโอ้ย ไม่อยากยุ่งกับพวกนี้แล้วมันน่ากลัวมากหนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอุ้ยหมาเขาจะเดินทางไปกับเราหรือไม่ ลัทธิหมา เริ่มต้น เฮ้ยนี่ไงหมู่บ้านอุ้ยนี่หมู่บ้านก็ใหญ่อยู่นะว้าวบ้านสวยมากเลยอ่ะ สวยกว่าบ้านเติ้ลอีกเฮ้ย เอสกิโม ว้าวโคตรชอบหมู่บ้านนี้เลยสวยมากเลยอ่ะดูดิ อย่างที่นอนดีกว่า อะไรเนี่ยทำไมพวกนี้ถึงไม่นอนกันเนี่ยมันเดินเลยตรงนี้นี่ monster อุ้ยขอโทษอุ้ยไม่ ให้หมากินเนื้อซอมบี้ก่อนนะหมาน่าสงสารสุดๆตอนเนี้ยเดี๋ยวว่าจะมาเนี่ยตั้งก็น่าสงสารกันโอ้ยมันตามมาถึงนี่เลยเหรอ นี่ไงบ้านทุกคนไม่ใช่หลังนั้นนะอันนั้นบ้าน NPC ค่ะนี่บ้านของเราจริงๆอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคเราทำไงกับไอ้ Ender Pearl อะไปแลกทองนะ ส่งของนี่ต้องการมา เฮ้ยนี่เฮ้ยมาเร็ว เฮ้ยใครยิงอะไร อุ้ยหุย คุณจัดการมันอย่าให้มันมาที่นี่ไอหมูอ้วนถึงเราจะเป็นปีศาจหมูเหมือนกันก็เถอะแต่ที่นี่ไม่ต้อนรับเฮ้ยเฮ้ย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง สายจุกแต่การเลยพวกสมุนหมู ทางนี้แล้วกัน ไม่มีหมาตามเรามาได้เลยอ่ะ อุ้ยเซบาสเตียนเซบาสเตียนมานั่งเรือได้ยังไง เซบาสเตียนมาเร็วขึ้นตอนนี้
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go Fast and Furious. Drift drift drift.
หมาละหมาไปด้วย กี่ตัว ตัวเดียว ทำไมไม่เอาไปเยอะ มันไม่น่าช่วยอะไรได้หรอก มันแค่แบบแค่มาอย่างมาแค่ตัว เซบาสเตียนอย่านะ กองทัพมา ลุยที่นี่ ที่ไหน นั่นไงมังกรอ้วนบอกเลยว่าธนูเราโคตรโหด เอาดิ อุ้ยนี่มันแอบมองเราอยู่อะเซบาสเตียนยืนอ้วนเลยตรงนี้ มันจะตีแม่อยู่อะเซบาสเตียนใส่30 บาทเพื่อใส่ชีวิตเซบาสเตียน เซบาสเตียนมีความสุขไหมเซบาสเตียนบอกว่าปล่อยปล่อยซะอีปีศาจหมู อุ้ยมันยิงอะไรมา ไม่เซบาสเตียนไม่เซบาสเตียนมาเร็วอยู่มาอยู่กับฉันเดี๋ยวเทน้ำก่อน เอออย่ามายุ่งอีอ้าวอ้าวให้มันรู้นี่คือปีศาจหมู และมีหมา ไม่เซบาสเตียน การตุยของเซบาสเตียนจะไม่สูญเปล่าเพียงเท่านี้
A few moments later.
พอยอมแพ้แล้วไม่อยากเล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไปดูไปอย่ามายุ่ง โอ้ยขอบคุณมากฉันไม่กลัวหรอกผู้อ้วน อีเอนเดอร์อ้วนเจอแน่ไป เริ่มลุย ตอนนี้มีที่เลือด ไม่ อีแน่อีแน่ กิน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 อ้วนก่อนหุยทุกคนทำได้เร็ว <laughs> เซบาสเตียน โอ้ย ทุกคน อุ้ยอุ้ยอะไรนี่กินปากไม่ จบแล้วจบแล้ว โปรเจกต์ของพวกเราโปรเจกต์แรกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะทำได้ขนาดนี้ขอบคุณคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ไลฟ์ครั้งแรกจนถึงไลฟ์ครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเล่นงงก็ตามเพราะว่าจริงๆก็เล่นงงๆนั่นแหละเนาะ เพิ่งหัดเล่นค่ะถือว่าหัดเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันคือเคยเล่นมาก่อนแต่ว่าไม่เคยที่จะแบบมาตีมังกรคนเดียวเลยครั้งแรกเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเต้นจะจบไลฟ์ของโปรเจกต์นี้แหละขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไปหรือว่าอยากจะมาทราบว่าวันนี้มีไลฟ์หรือเปล่าติดตามข่าวสารต่างๆก็จอยกันมาที่ Discord ได้นะคะซึ่ง Discord เนี่ยก็อยู่ที่ลิงก์หน้า bio เลยก็ตรงนั้นลิงก์นั่นก็จะมีช่องทางหลายๆช่องทางเลยจะมีทั้ง YouTube Twitch แล้วก็อื่นอีกมากมายซึ่งเติ้ลอะตั้งใจว่าจะทำช่องของ YouTube แล้วก็ควบคู่กับ TikTok ซึ่งในไลฟ์เนี่ยการไลฟ์ของเติ้ลอะเติ้ลก็จะเอาคลิปในไลฟ์เนี่ยไปรวมเป็นไฮไลท์แล้วก็ไปใส่ใน YouTube อีกทีหนึ่งแล้วก็ใน YouTube อ่ะมันก็จะมีแบบโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายเลยจะเป็นโปรเจกต์ที่เล่นกับคนดูแล้วก็โปรเจกต์เล่นแบบ adventure อะไรอย่างงี้อาจจะมี parkour บ้างแล้วแต่ก็จะพยายามหาเกมใหม่มาเล่นนะคือจริงๆอ่ะเติ้ลสามารถเล่นในคอมได้คือเติ้ลมีเกมแต่ว่าคอมเติ้ลมันเล่นไม่ได้ไง หมามองอะก็เดี๋ยวขอจบ